ยายนะลูก ยาย อืมจับนะ จับนะ โนโนโนนะโนไปไม่ได้นะคะ มาขึ้นมาค่ะขึ้นมาลูกขึ้นมา อ่า อ่าอ่ามาลำมาลำ อืม
ต้องอีกแล้ว ทำหรือยัง
มาแม่พาลำหน่อย
ทำหรือยัง ทำยังไง
ดูแม่พาแม่พาลำแม่พาลำหน่อยอ่ะ
สูบอยู่ตรงนั้น
ลำหน่อย
ไปเล่นนะมาก
อ่ะดูดูดูแม่ดูแม่
ทำหน่อยทำหน่อย
มันอย่างน้อย
ไปจับขา
ตา ตาเลยลูก เอาลำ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 หน่อยค่ะ อ้าวจบแล้ว
เอาโทรศัพท์มา
ตาเย่ตาเย่เอาธูปไปปักให้ปู่กับย่าก่อน แล้วยายจะจุดทีหลัง สาธุค่ะ ไหนหนูจะทำอะไร ไม่ โอ้ไม่ได้หรอกแล้วไฟแล้วไฟมือเป็นแผลนะคะ ไหมหนูมีหน้าที่รำกับยาแม่อย่างเดียวไปไปรำกับแม่อย่างเดียวนะ อ่าเห็นไหมน่ะหนูแม่รำ เอารำเลยเอารำเลยค่ะ อ้าว อ่ะ แม่แม่หันหน้ามาเออแม่หันหน้ามาอย่างเงี้ยอ่ะเอา อ่ะจับมือกันอ่ะ อ่าอ่ะอ่ะเอาแม่รำสวยๆ อ่ะอ่ะรำรำอย่างนี้แม่อ่ะจีบอย่างนี้แม่อ่ะ
ไม่ไม่
ไม่แม่ เอาตรงไหน
ร้องเพลง
อ๋อร้องเพลงอ๋อ
แม่ร้องเพลง
อืมให้แม่ร้องเพลงเนี่ยเนี่ย
เร็ว หวยลั่นใหญ่หรอก เจ็บ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องไอ้บัดนี้มุเจ้าเบิ่งเอารถ มาหาคุณยาย แม่แอน เอา พานบายสี มาไหว้ ขอพร ปู่กับย่าเออห่วย ฮะ ก่อนสงกรานต์เพราะว่าเป็นปีใหม่ไทยนะคะ อืม อืม <laughs> คน
เฮ็ดเร็ว